ในการบริหารจัดการน้ำนะครับในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับทางรัฐบาลได้กำหนดมาตรการเพื่อรองรับสถานการณ์การขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนะครับซึ่งมีอยู่ เก้า มาตรการในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยรับผิดชอบอยู่ แปด มาตรการนะครับโดยมาตรการที่หนึ่งเนี่ยเร่งเก็บกักน้ำนะครับคือเก็บกักน้ำในช่วงฤดูฝนเพื่อ เป็นน้ำต้นทุนในช่วงแล้งนะครับในส่วนของมาตรการที่สองเนี่ยจัดหาแหล่งน้ำสำรองนะครับในพื้นที่ขาดแคลนน้ำสำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่มีศักยภาพนะครับจะพัฒนาเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำรองได้นะครับส่วนมาตรการที่สามนะครับเป็นการกำหนดการจัดสรรน้ำฤดูแล้งนะครับติดตามและกำกับให้เป็นไปตามแผนการจัดสรรน้ำฤดูแล้งนะครับ มาตรการที่สี่ก็คือวางแผนการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งนะครับในส่วนของมาตรการที่ห้าเตรียมน้ำสำรองสำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับสิบสามตุ้งในลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างนะครับในส่วนมาตรการที่หกก็คือเฝ้าระวังคุณภาพน้ำนะครับในแม่น้ำสายหลักสายรองและเตรียมแผนกรณีฉุกเฉินนะครับ มาตรการที่เจ็ดก็คือติดตามประเมินผลเพื่อให้ผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผนนะครับในส่วนของมาตรการที่แปดเป็นมาตรการสุดท้ายก็คือการสร้างการรับรู้สถานการณ์น้ำและการแผนการบริหารจัดการน้ำซึ่งณปัจจุบันเนี่ยกรมชลประทานโดยสำนักการชลประทานที่สี่เนี่ยก็ดำเนินการในขั้นตอนตามมาตรการที่เจ็ดและมาตรการที่แปดนะครับส่วนมาตรการที่หนึ่งถึงหกเนี่ยทางเราก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งนะครับและพร้อมรับมือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทางแผนการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้สอดรับกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่นะครับทางกรมชลประทานได้รับนโยบายก็คือแนวทางที่หนึ่งก็คือจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งนะครับในส่วนที่สองก็คือจัดสรรน้ำเพื่อการรักษาระบบนิเวศในช่วงฤดูแล้งนะครับ ในส่วนที่สามสำรองน้ำไว้ใช้สำหรับการใช้น้ำในช่วงต้นฤดูฝนเพื่ออุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนที่สี่ก็คือจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรกรรมนะครับไม้ผลไม้ยืนต้นและพืชต่อเนื่องโดยเฉพาะอ้อยนะครับ มาตรการที่ห้านะครับจัดสรรน้ำเพื่อการอุตสาหกรรมเป็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำนะครับโดยเรายึดหลักนี้เป็นการบริหารจัดการในช่วงฤดูแล้งนี้ครับ ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่สี่เนี่ยดูแลพื้นที่ในเขต รับผิดชอบอยู่สี่จังหวัดนะครับในลุ่มน้ำปิงก็จังหวัดตากกับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับในลุ่มน้ำยมก็จะเป็นจังหวัดแพร่กับจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งพื้นที่ชลประทานที่สำนักงานชลประทานที่สี่ดูแลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามล้านไร่เศษนะครับในสามล้านไร่เศษเนี่ยเราวางแผนการเพาะปลูกไว้ในช่วงแล้งนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่ซึ่ง สอดรับกับปริมาณน้ำต้นทุนนะครับที่เราได้สำรองไว้ใช้ในช่วงต้นฤดูแล้งนะครับในส่วนนี้ เจ็ดแสน กว่าไร่เนี่ยประกอบไปด้วยข้าวนาปัง สองแสนหกหมื่นสี่พัน ไร่นะครับ พืชไร่อีก สองพันสามร้อย ไร่ อ้อยอีก สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่นะครับ แล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้นอีกประมาณ สองหมื่น ไร่ครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบภัยแล้งนะครับ จะมีพื้นที่ที่เป็นภัยแล้งซ้ำซากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสำนักก็มีการวางแผนในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อไปช่วยเหลือในเรื่องของพื้นที่แล้งซ้ำซากนะครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่ครอบคลุมในทุกพื้นที่นะครับ ในส่วนของพื้นที่แล้งซ้ำซากเนี่ยในเขตจังหวัดแพร่ก็จะอยู่ในโซนของอำเภอล่องกวางนะครับ จังหวัดสุโขทัยก็จะอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนคร อำเภอ สำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย แล้วก็อำเภอบ้านด่านลันหอยนะครับ ในส่วนของจังหวัดตากก็อยู่ที่อำเภอเมืองตากนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรอยู่ที่อำเภอพานกระต่าย อำเภอเมืองกำแพงเพชร อำเภอคลองขลุง และก็อำเภอขานุวรักษบุรีนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่วิเคราะห์แล้วเนี่ยเป็นอยู่ในพื้นที่แล้งซ้ำซากนะครับ ในส่วนของพื้นที่นะครับในเขตพื้นที่ชลประทานเนี่ยเรามีแผนการจัดสรรน้ำซึ่งได้กล่าวไว้แล้วว่าพื้นที่ เจ็ดแสน กว่าไร่เนี่ยเรามี น้ำต้นทุนที่เราจะสามารถที่จะสำรองไว้ใช้อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเป็นพื้นที่ที่เผชิญเหตุนะครับภัยแล้งซ้ำซากหรือคาดว่าจะเกิดภัยแล้งเนี่ย ทางสำนักงานชลประทานที่สี่นะครับได้เตรียมสำรองนะครับหรือว่าเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือไว้เพื่อช่วยเหลือนะครับประกอบไปด้วยเครื่องสูบน้ำเจ็ดสิบเครื่องนะครับรถบรรทุกน้ำสิบสี่คันรถขุดสามคันรถบรรทุกอื่นๆสามสิบเอ็ดคันนะครับ รวมทั้งมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรในการ จ้างแรงงานนะครับเพื่อเป็น แรงงานในการพัฒนาแหล่งน้ำหรือว่า บำรุงรักษาแหล่งน้ำชลประทานนะครับเพื่อสร้างรายได้เนี่ยปัจจุบันมีการจ้างแรงงานไปแล้วประมาณ สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ คนนะครับคิดเป็นงบประมาณก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทครับ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจากการที่ได้ประชุมแล้วก็ร่วม รับฟังในเรื่องของฝนนะครับในปีนี้เนี่ยฝนเนี่ยจะคล้ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในช่วงแรกเนี่ยประมาณเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยก็จะมีปริมาณฝนตกมากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนะครับในพื้นที่แต่ก็ไม่มากนะครับอันนี้เป็นแค่แค่บรรเทาในช่วงของภัยแล้งนะครับ ส่วนในช่วงฤดูฝนเนี่ย สถานการณ์ฝนก็จะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องเฝ้าระวังและติดตามนะครับในการบริหารจัดการน้ำซึ่งจะต้องสำรองน้ำไว้ใช้แล้วก็ บริหารจัดการในช่วงต้นฤดูฝนนะครับที่เราจะต้องเอาน้ำไปช่วยที่จะเตรียมเพาะปลูกข้าวนาปีด้วยนะครับ